อะไรอยู่บนท้องฟ้าน่ะ คิดว่าเป็น ยู เอฟ โอ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ครับ กับหนังเรื่องนี้ครับ Nope ไม่สั้นๆเลยฮะ เป็นหนังที่เข้าสตรีมมิ่ง HBOgo นั่นเองครับผมสดๆร้อนๆเลย แอบเสียดายนะ หนังเรื่องนี้ควรดูในโรงจริงๆ ต้องดูแบบจอใหญ่ๆอืมมันภาพสวยจริงๆครับ เป็นเรื่องราวที่ครอบครัวหนึ่งเขาเจอเหตุการณ์ประหลาดนะฮะ พ่อของเขาอยู่ดีๆ ก็โดนอะไรไม่รู้ตกลงมาจากฟ้าแล้วก็ตุยเลย ก็เลยกลายเป็นปมของพระเอกเนาะ ส่วนตัวของครอบครัวนี้เขาก็มีอาชีพแบบว่าเอาม้าไปส่งให้กับกองถ่าย เอาไว้ถ่ายหนังถ่ายนู่นถ่ายนี่เนาะ แต่ว่านั่นแหละ ด้วยอะไรบางอย่างนะฮะที่แบบว่าจะต้องเลิกทำกิจการไปนะครับ เพราะว่าม้ามันพยศเนาะมันทำต่อไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่าลูกดูแลต่อเนาะไม่ไหวก็เลยเอาม้าตัวเนี้ยไปขายต่อให้กับสวนสนุกแห่งหนึ่งที่เป็นคนรู้จักกัน ส่วนตัวเจ้าของสวนสนุกเขาก็มีปมเกี่ยวกับสัตว์เนาะซึ่งมันก็จะโยงกับตัวสิ่งที่อยู่บนฟ้านี่แหละเอออยากรู้ว่าเป็นไงก็ลองไปดูหนังต่อละกัน อยากจะบอกว่าเป็นหนังที่สนุกว้าวแล้วคาดไม่ถึงมากและอยากย้ำเลยว่าฉากสวยจริงๆครับชอบฉากมากคือแบบเขาทำฉากแล้วแบบอืมแล้วก็ชอบคนที่เป็นแบบว่าคนขายกล้องอ่ะน่ารักมากเลยหล่อโอเคต้องไปหาดูจริงๆอยากจะบอกว่าต้องอึ้งเหมือนผมอ่ะต้องอึ้งเหมือนกันแน่นอนไปไปดูซะ